มาใหม่นะคะ เมื่อกี้ไฟดับค่ะ พลังแรงจริงๆ ไฟดับเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะถ่ายรูปแล้วก็ลงให้ดูหน้าหน้าร้าน แต่ว่าเดี๋ยวมันจะไม่ชัดนะคะ ต่อเป็นไลฟ์ที่สองก็แล้วกันเนาะ ไลฟ์แรกเมื่อกี้น่าจะเหลือสัก สองสาม วงนะคะ สองสาม วงที่ยังรอสมาชิกโอนเข้ามาอยู่นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ พี่ๆ น่ารักมากๆเลย เมื่อกี้มีท่านหนึ่ง ลื่นปรื๊ดมากนะคะ ลื่นปรื๊ดมากๆ ไม่รู้มาหรือยัง แหวนเนี่ย วงละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น <laughs> ลื่นปรื๊ดมาก โอนมา หมื่นเก้า โอนมา หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ กะจะให้ปรินกินขนม ก็ซื้อแหวน ซื้อแหวนพันเก้า ซื้อแหวนพันเก้า ค่าส่ง หมื่นเจ็ด <laughs> ค่ะ ซื้อ ซื้อแหวนพันเก้านะคะ ค่าส่งประมาณ หมื่นแปด <laughs> ขอบคุณนะคะ โอนเกินมาก็โอนกลับนะ ขอบคุณมากค่ะ ลื่นปรื๊ดจริงๆ อ่ะ มาต่อนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะ เมื่อสักครู่นี้ <coughs> โอเค ถึงไหนแล้ว เมื่อกี้ถึง สิบสาม แล้วนะคะ ถึง สิบสาม เนาะ อ่า ต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงไคยาไนท์ใช่ไหมคะ <laughs> ลื่นปรืดมาแล้ว <laughs> โอ้ย แหวน แหวนตีไป สองพัน นะ พันเก้าร้อย แหวน สองพัน ค่าส่ง หมื่นแปด ลื่นปื๊ดไปไหน เดี๋ยวถามก่อน <laughs> ขอบคุณนะคะ แหม มา ต่อต่อต่อ อีกไม่กี่วงนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงไคยาไนท์ใช่ไหม แล้วปินบอกว่าไคยาไนท์เนี่ยใช้แทนไพลินนะคะ ใช้แทนไพลิน เพราะว่าไพลินจะราคาสูง แล้วก็ไพลินจะเป็นแบบอัญมณีที่เป็นพลอยละนะคะ เป็นพลอยเนื้อแข็ง อ่า เมื่อกี้ไคยาไนท์ อันนี้คือไพลินค่ะ นี่ไพลินละ นี่นะ ไพลิน อย่างที่บอกนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของพลังอำนาจบารมีนะคะ เป็น เอ่อ การเสริมชัยชนะนะ ใครที่ต้องการกำลังใจหรือว่าต้องการพลังในตน เป็นแบบมีลูกน้องหรือว่าต้องไปคุมงานอะไรแบบนี้ค่ะ ต้องดูแลคนในปกครองหรือว่ามีโปรเจกต์ที่รับผิดชอบอยู่อ่ะ ต้อง ต้องเป็น leader อะค่ะ ต้องเป็นผู้นำทั้งตัวเองแล้วก็องค์กรอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำนะคะ ใช้ไพลินมันจะช่วยเสริมพลังในเรื่องของความ ความเข้มแข็งแล้วก็ชัยชนะได้นะคะ นี่ก็ล้อมพลอยนะคะ เป็น แฟนซีซัฟไฟร์เช่นกันนี่ค่ะ ไพลิน อันนี้ไพลินละนะคะ เมื่อกี้ไคยาไนท์ โอเคนะ อันนี้คือ อาร์ สิบสี่ นะคะ กติกาเดิมนะคะ เพื่อนๆ ทุกวง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่งฟรี ทำรายการในระบบ โอนเข้าบัญชีห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ๊ะ ปรินพิมพ์ผิดหรือเปล่าอะต้องโอนหจกรวยเฮงเก่งดี โอเค ถูกต้องละ หจกรวยเฮงเก่งดีนะคะ แล้วก็แจ้งไซส์แหวนด้วยนะ แล้วรอประมาณ สิบห้า วันบวกลบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องส่งไปให้ช่างเขาทำไซส์ให้นะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้ อันนี้ก็ดี อันนี้ไม่ค่อยมีมาค่ะ อันนี้เป็น อะความารีนนะคะ อะความารีนเป็นหินธาตุน้ำ หินธาตุน้ำนะคะ ตอนนี้ปรินเนี่ยนะคะ อาการที่ปรินเป็นอยู่ก็คือว่าไฟกำเริบนะคะ เป็นพวกทำงานเยอะ เป็นพวกไอเดียเยอะ เป็นพวกแบบ เขาเรียกว่าไง ความคิดอ่ะ มัน มันพุ่งพล่านไปในตัวนะคะ พอไฟเยอะปุ๊บ มันก็เกิดลมเยอะ พอลมเยอะปุ๊บมันตีขึ้นหัวนะคะ ลมตีขึ้นเบื้องสูง อันนี้หลักการแพทย์แผนไทยนะ ลมตีขึ้นเบื้องสูงเป็นลมละเอียด เพราะปล่อยเอาไว้นานนะคะ เพื่อนๆที่มีความเครียดสะสมไม่รู้ตัว อย่างปรินเนี่ยไม่ถือว่าเป็นความเครียดสะสมนะคะ แต่ว่าปริน alert เป็นคน alert คือแต่ก่อนเนี่ย เล่าให้ฟังนิดนึงว่าประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วปรินเคยเป็นไทรอยด์นะคะ มีอาการของต่อมไทรอยด์แต่เป็นเป็น hyper คือเขาเรียก hyper ใช่ไหมคะ ที่ที่เป็นแบบ alert อ่ะ อ่า เสร็จแล้วปรินก็ไปหาหมอ ตอนนั้นคือมือเราเริ่มสั่น หมอบอกว่าเป็นไทรอยด์ เจาะเลือดออกมาปุ๊บก็ให้กินยา แต่ปรินกินยากับหมอแค่ครั้งเดียว แล้วเราไม่กินอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าต้องกินเป็นฮอร์โมนตลอดชีวิต เฮ้ยไม่เอา ตอนนั้นเราเพิ่งอายุ ยี่สิบ กว่าๆเองอะ เราก็ไม่กิน เราก็อยู่ของเราไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเข้าใจว่าอาการเนี่ยเราจะเป็นคน hyper เพื่อนๆก็จะเห็นว่าปรินเนี่ย เป็นคนแบบทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ แล้วเราก็ปล่อยเอาไว้ พอปล่อยไว้เสร็จเราก็ไม่รู้ตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้พอปรินมาเรียนแพทย์แผนไทยปรินก็รู้ว่าเราปล่อยให้ธาตุไฟกับธาตุลมเราอะกำเริบนะคะ พอกำเริบเสร็จเราไม่จัดการ มันก็เริ่มเป็นลมละเอียดเข้าไปในเส้น ตอนนี้ลมมันเข้าไปในเส้นเลือด ของปรินเส้นเอ็นต่างๆนะคะ ก็เลยหาวิธีจัดการตัวเองอยู่ ทีนี้ปรินก็มานั่งคิดเอาเองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยปรินน่าจะต้องหาอัญมณีที่เป็นน้ำ มาติดตัว ก็เลยสั่งตอนนี้สั่งทำจี้ ให้ตัวเองเป็นจี้อความารีนนะคะ เอามาใส่ ต้องเสริมธาตุน้ำให้ตัวเองนิดนึง เพื่อให้มัน drop ลงมาหน่อย ดับไฟลงมาหน่อยนะคะ อ่า ถ้า ถ้าเกิดใครที่ ที่ธาตุไฟเยอะจะคล้ายๆปริน คือจะไม่อ้วน จะไม่อ้วน จะเป็นคน กระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่านะคะ แต่ข้อเสียก็คือว่าจะเป็นคนอารมณ์รุนแรง คือแบบว่าจะเป็นคนปรี๊ดง่ายนะคะ ถ้าไม่เป็นมนุษย์มงคลนี่สงสัยจะแบบเป็นมนุษย์ป้าที่ปรี๊ดสุดๆอะไรแบบนี้ค่ะ อ่า แล้วก็จะเป็นคนที่ทำนู่นทำนี่ไม่หยุดไม่นิ่งนะคะ นอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าหลับไหมก็คือหลับแต่ไม่ค่อยชอบนอน ไม่ชอบนอนไม่ชอบอยู่เฉยๆ อืม แต่ถ้าต่างกัน ถ้าต่างกันนะ อันนี้ให้ ให้ความหมาย ให้ เอ่อ วิธีดูตัวเองเป็นธาตุประจำตัวไปในตัวนะคะ อันนี้ดูจากอุปนิสัย ไม่ได้ดูจากธาตุเจ้าเรือนที่เป็นแบบว่าเป็นวันเดือนปีเกิดอะไรนะคะ ดูจากนิสัย อุปนิสัยของเรา แต่ถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบอยู่นิ่งๆนะคะ อื่นๆ เงียบนิ่งๆนะคะ พวกนี้ธาตุน้ำ แล้วจะอ้วนง่าย จะบวม นะคะ ธาตุน้ำก็จะบวม อย่างคุณก็ต้องหาแบบพวกทับทิม ไหมทอง อ่า แคเนเลียน อาเกต อ่า ไฟอาเกต พวกนี้ไปใส่นะคะ คุณจะขยับมากขึ้น อ่า คุณคิดดูนะ เป็นเป็นคนขยับอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ไหมทองด้วย มันเป็นคนขยัน ขยันมากจริงๆ แม่ยังบอกเลย อุ้ย ทำอะไรนักหนาเนี่ย ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย <laughs> เออ แต่ถ้าคุณเป็นคนขี้เกียจ คุณอย่าเอาอะความารีนไปใส่ คุณเป็นคนขี้เกียจ เป็นคนอื่นๆอยู่แล้วนะคะ ให้หาไหมทองนะคะ อ่า แคเนเลียนสีแดงๆ สีส้มๆนะคะ ซิทรินก็ได้ อ่า หรือไม่ก็เป็นพวกแบบ อะไรที่มันกระตุ้นกระตุ้น ทับทิม อย่างเงี้ยนะคะ อ่า อันนี้จะเหมาะกับคนที่ต้องการความสงบลงมาหน่อยหนึ่งนะ drop ให้ตัวเองธาตุน้ำลงมานิดหนึ่งนะคะ เหมาะมากๆ คนใจร้อน ปรินแนะนำนะ คนใจร้อน หงุดหงิดง่ายนะคะ แล้วก็บางทีฟุ้งซ่าน คิดเยอะ ทำสมาธิไม่ค่อยได้ นี่เลย อะความารีน <laughs> นะคะ พวก อะความารีน Blue Red Agate ยังดีนะที่ปรินน่ะใส่ Blue Red Agate เป็นประจำ กับใส่ rose quartz rose quartz ยังดี ไม่อย่างนั้นคงจะ คงจะไปไกลกว่านี้ <laughs> คงจะยิ่งกว่านี้นะคะ อ่า นี่สวยมากเลยนะ อะความารีนนะคะ อืม ล้อมทับทิมนะคะ ล้อมทับทิม นี่ค่ะ สวยจังเลยนะคะ วงนี้ อาร์ สิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พูดไปก็ ก็ขำตัวเองนะคะ มานั่งขายทำไมเปลืองไฟนะเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มานั่งขายให้มันเปลืองไฟไปอย่างนั้นแหละ <laughs> อ่า ค่ะ ตามไปสั่งมาแล้ว ขอบคุณมหาเศรษฐีซิมนะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่รู้โอนกันหมดทุกวงแล้วมั้งเนี่ย หนูธาตุไฟเยอะเหมือนกันเลยน้องพลอย อ้วนยาก อารมณ์ร้อนเหมือน hyper ไม่อยู่นิ่งนอนยากตัวร้อน น่ะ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  ก่อนหน้านี้เลยไปถอย Blue Red Agate ดีแล้วค่ะ ดีแล้ว ใส่อัญมณีสีฟ้าฟ้านะคะ ลาลิมาก็ได้ ลาลิมา Blue Red Agate Aquamarine นะคะ อ่า พวกนี้ใส่ได้นะคะ แล้วก็แค่ปรับพลังงาน แล้วถ้าเกิดมันน้ำเยอะไป เรา เราเริ่มจะเป็นแบบอืดๆ เราก็เลิกใส่ เราก็สลับ เราจึงต้องมีหินเยอะๆ <laughs> เรา เราจึงควรจะมีหินทุกชนิดนะคะ มีแหวนทุกแบบ เพื่อเอาไว้แบบปรับสมดุลตัวเองนะคะ เออ อ่ะ ต่อไปอันนี้ วงนี้เป็นสีเขียวบ้างนะคะ สีเขียวก็เหมาะกับคนที่มีอาการแบบว่าไม่ค่อยสดใส ไม่ค่อยตื่นเต้นนะคะ วงนี้เป็น green sapphire นะ green sapphire หรือจริงๆมันก็คือมรกต มรกตหรือเขียวส่องอะนะคะ green sapphire แต่มันยังเป็น เป็น เอ่อ เกรดของหินอยู่ อายุมันยังไม่สูงถึงขั้นเป็นพลอยอะนะคะ มันก็เป็นพลอยนั่นแหละ แต่มันยังไม่ถึงแบบ ยังไม่ใช่ เอ่อ เขาเรียกว่าไง เป็นเกรดจิวเวลรี่อะไรแบบนั้นนะคะ ปรินยังให้เป็นลักษณะของหินนะ เป็น green sapphire นะคะ อ่า แล้วก็ล้อมด้วย tsavorite สีเขียวนี่ tsavorite นี่เขียวเขียวเลย เขียวเหนียวซับของแท้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นความเจริญงอกงาม เป็นการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ทำให้สดชื่น ใครที่แบบจิตเศร้าหมองบ่อยๆนะคะ ไม่ค่อยมีชีวิตชีวา ไม่ค่อยมีความสดชื่น เหมือน เหมือนต้นไม้ที่มันไม่เขียวอ่ะ อ่า แนะนำอันนี้นะคะ นี่ค่ะ Green Sapphire อันนี้วงที่สิบหกแล้วนะคะ อาร์ สิบหก ใช่เหรอ แล้วมันหายไปไหนวงนึงอ่ะ เจ็ดสิบแปด สิบเก้า แล้วมันหายไปไหนวงนึงอะคะ อย่าบอกว่าปรินจำผิดนะ กี่วงอะ ยี่สิบ ห้าหกเจ็ดหนึ่งสอง อ๋อ วงนี้ปรินลืมใส่ไอ้นี้หรอ เพื่อนๆรหัสมันถูกไหมอะ เดี๋ยวก่อน เธอรหัสมันถูกไหมอะ ฉันลืมใส่อันนี้ไปอันนึงอะ <laughs> เพื่อนๆรหัสมันถูกไหม เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเริ่มงงชีวิตละ ฉันยังว่าทำไมมันเหลือสี่อันวะ เดี๋ยวก่อน อ่า เพื่อนๆคะ ใครที่ F ไปแล้ว ใครที่ F ไปแล้วคุณแคปหน้าจอให้ปรินหน่อย ใครที่ F ไปแล้วนะ กลับไป กลับไปแคปหน้าจอหน่อยว่าคุณรับวงไหนนะคะ เผื่อรหัสมันอาจจะซ้ำ รหัสมันอาจจะซ้ำอย่างนั้นเป็นเอาสิบเจ็ดออกก่อนนะคะ เอาสิบเจ็ดออกก่อน อืม เนี่ย เอาสิบเจ็ดออกก่อน <laughs> ลืม ฉันก็อยู่คนเดียวฉันก็งงชีวิตนะคะ เพื่อนๆ ใครที่เอฟไปแล้วอะ แคปหน้าจอไว้หน่อย ว่าวงไหน ฉันงง ฉันขายแหวนแค่ยี่สิบวง ฉันยังงงเลยเธอ อ่า แคปหน่อยนะ แคป แคปแล้วส่งไปในไลน์ที่ ที่สั่งหน่อย ว่าใช่วงนั้นไหมที่ ที่เธอต้องการน่ะ รหัสมันถูกไหม จะได้เช็คอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้รีเช็ค <laughs> กลับไปแคปนะ กลับไปแคปใครที่โอนมาแล้วนะคะ ก็โอนเกือบหมดแล้วเนี่ย แคปมาหน่อยว่าวงไหนที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ถ้าเกิดว่า F ซ้ำกัน ปรินก็จะดูจาก เอ่อ เวลาแจ้งโอนนะคะ ใครแจ้งโอนก่อน ใครแจ้งโอนก่อนคนนั้นได้ไป ถ้ามันซ้ำนะ ถ้ามันซ้ำนะคะ ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ลองเลือกวงอื่น ถ้าเกิดซ้ำกับเพื่อน เพราะว่ารหัสมัน มันลืมใส่รหัสไปอันนึง ถ้ามันซ้ำกับเพื่อนแล้ว เอ่อ เพื่อนได้ไปเราไม่ได้ เลือกวงอื่น ถ้าไม่ชอบวงอื่นก็รับเงินคืนไปก่อน เดี๋ยวไว้รอบหน้าค่อยมาซื้อใหม่ มีอีกเยอะนะคะ มีเป็นเหมือง อืม งงชีวิต แคปเรียบร้อยขอบคุณน้องพลอยนะคะ เออ พี่เรนูบอกว่าใช่ค่ะ ไม่ชอบอยู่เฉยๆ สมองนี่คิดตลอด เป็นแบบนอนหลับแต่สมองไม่หลับ นั่นแหละพี่เรนูระวังนะ เดี๋ยวจะเหมือนปริน พอลมมันละเอียดขึ้นหัวนะ มันจะออกตา ลมออกตาออกหู ตอนนี้ต้องหาวิธีไล่ลมแบบ ทุกวิธีนะคะ ปรับสมดุล อ่า ใช่เลยค่ะ ไม่ชอบอยู่เฉยๆ ไม่อ้วน แต่โมโหง่าย ถ้าไม่ได้เข้ามาอยู่บ้านมนุษย์มงคล ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน ธาตุไฟเยอะ <coughs> ธาตุไฟเยอะนะคะ ต้องหากิจกรรมทำให้เราเหนื่อยๆ แล้วก็นอน แล้วก็ปรับธาตุน้ำ ปรับสมดุลธาตุน้ำ กินอาหารฤทธิ์เย็นให้มากขึ้น แต่ก็ไม่ต้องมากไปนะคะ กินอาหารฤทธิ์เย็นที่เป็นน้ำๆอ่ะ พวกแตงต่างๆนะคะ น้ำมะพร้าวอะไรแบบเนี้ย เออ แล้วก็ทำสมาธิ แต่ทำไม่ค่อยได้หรอก แต่ต้องทำ ใช่ค่ะ แคปแล้วส่งมาทางไลน์นะคะ แคปแล้วส่งไลน์มาให้หน่อยว่าใช่วง วงที่ ที่ต้องการหรือเปล่านะคะ จะได้ดูว่ารหัสตรงกันไหม อ่ะ อย่างนั้นไปอีกสามวงสุดท้าย ไปอีกสามวงสุดท้ายนะคะ เนี่ยวงเนี้ยลังเลว่าอยากจะเก็บ วงเนี้ยอยากจะเก็บ Super Seven นะคะ Super Seven ค่ะ ล้อม เอ่อ White Topaz นะคะ Super Seven ล้อม White Topaz สวยมาก สีแบบสีคุณหนูมากนะคะ แล้วดูสิ ไซส์ก็ได้อยู่นะ หลวมนิดหน่อยแต่ก็ได้อยู่เนี่ย <laughs> ปรับไซส์ให้ฟรีนะคะ เจียระไนด้วยเห็นไหม หน้าพลอยเจียระไนสวยค่ะ Super Seven นะคะ โอ้ สวยมาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้พลอยแท้หินแท้ เงินแท้นะคะ นี่ค่ะ ท้องวงไม่บางนะ อืม อันนี้จะเป็นชุบพิงโกนะคะ ชุบพิงโกเพื่อให้เข้ากับสีของพลอย นี่ ซูเปอร์เซเว่น เอาไว้ใส่สวยๆเลยนะคะ นี่ ใส่แล้วขับผิวเนาะ ใส่แล้วดูแบบมือคุณหนูอะไรประมาณนี้นะคะ อ้าว อันนี้วงที่สิบแปด ซูเปอร์เซเว่น สิบแปด นะคะ ต่อไป สิบเก้า สิบเก้า วงนี้ดีกว่า ปกติพี่ฮูกเนี่ย สามพันเก้าร้อย นะทุกคน ปกติ สามพันเก้าร้อย นะ พี่ฮูกนะคะ ตัว ตัวพี่ฮูกนี่เป็น turquoise นะคะ เป็น turquoise อ่า แล้วข้างๆเนี่ย ข้างๆเป็นสีเขียวนะคะ น่าจะเป็นซาโวไลท์ อืม ส่วนตาเนี่ยน่าจะเป็นไพลินนะคะ ดูจากสี นี่ค่ะ พี่ฮูกใส่แบบนี้นะทุกคนนะ นี่ ตื่นรู้นะคะ เสริมปัญญา ปรินมีของปรินอยู่วงหนึ่งเป็นลาบาดอไลท์ เอาไว้เวลาจับไพ่ ใครที่เป็นพ่อหมอแม่หมอนะ ปรินแนะนำเนี่ย เอาเนี้ยไปไว้จับไพ่ <laughs> เพราะว่าพี่ฮูกรู้ทุกอย่างนะคะ นกฮูกเป็นสัญลักษณ์ของปัญญา เป็นสัญลักษณ์ของ อ่า คนคงแก่เรียนนะคะ นี่ พี่ฮูก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รีบซื้อ ปกติไม่ใช่ราคานี้นะคะ อ่า วงที่ สิบเก้า ต่อไปวงที่ ยี่สิบ นะคะ โอเค ส่งไลน์มานะคะ เดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูว่าวงไหนเป็นของเพื่อนๆนะคะ วงที่ ยี่สิบ นี่ น้องเต่า <laughs> น้องเต่าหัวดุกดิกได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นงานกลไกนะ หัวดุกดิกได้ แล้วก็หาง หางดุกดิกได้ นี่ค่ะ แต่ขาดุกดิกไม่ได้ ขา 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 อุ๊ย ขาก็ดุกดิก อุ๊ย งานกลไกจริงๆ หูย เอ็นดูช่าง กว่าจะทำได้ขนาดนี้ อุ๊ย เอ็นดู เอ็นดู เต่าไม่ตาย ตอนแรกปรินนึกว่าขาไม่ขยับเด้ นึกว่าขยับแต่หัว เต่าไม่ตาย เวลาเพื่อนๆซื้อแหวนเต่านะ เพื่อนๆต้องซื้อเต่าไม่ตายนะคะ <laughs> นี่ เต่าดุกดิกนะคะ แล้วก็ตัวเนี่ยเป็นทับทิมเป็นไพลินนะคะ เป็นพลอยแฟนซีซัฟไฟร์สวยมาก ข้างๆนะคะ ช่างฉันน่ะตะมุตะมิเธอ นี่ ข้างๆนี่เห็นไหม จะเป็น เป็นเหมือนแบบกระดองเต่านิดนึง จะฉลุลายเป็นแบบ เป็นซี่ๆเหมือนกระดองเต่ามาหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้เป็นมีวิธีใส่ให้ดูนิดนึงนะคะ เต่าเนี่ย เป็น เป็นสัญลักษณ์ของความยั่งยืน อายุยืนหมื่นปี อยู่ไปคนเดียวเด้อหมื่นปีน่ะนะคะ แล้วก็ร่ำรวยอย่างมั่นคงเป็นเต่าทองค่ะ เป็นเต่าทอง ร่ำรวยอย่างมั่นคงยืนยาวนะคะ อายุยืนหมื่นปีแล้วไม่ได้อยู่แบบ ไม่ได้อายุยืนเฉยๆ อายุยืนแล้วรวยด้วย แข็งแรงด้วย <laughs> นะคะ เป็นเต่าทอง มันเป็นสัญลักษณ์ที่เราใช้ในการเสริมฮวงจุ้ยแล้วเสริมโหงวเฮ้งได้ แต่ว่าฟังดีๆนะ แต่ต้องวางให้ถูกทิศนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไปซื้อเต่าเป็นตัวมา เป็น เป็นเต่าปูน หรือว่าเป็นรูปปั้นนะคะ หันหน้าเข้าบ้านเด้อ หันหน้าเข้าบ้าน อันนี้อาจารย์ปรินบอกมา หันหน้าเข้าบ้านนะคะ จะพาทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามา บางคนฟังไม่ ฟังไม่ถนัด ฟังไม่เข้าใจ หันหน้าออก หันหน้าออกปุ๊บ เสียทรัพย์ก้อนใหญ่เด้อ <laughs> ให้ ให้เอาทรัพย์เข้าบ้าน ให้เต่าหันหน้าเข้าบ้านนะคะ ดังนั้นเช่นเดียวกัน เวลาเพื่อนๆใส่แหวน ให้เต่าหันหน้าเข้าหาเพื่อนๆ นี่ หันหน้า ยกมือขึ้นมาคือหันหน้าเข้าหาเรา เห็นไหม หันหน้าเข้าหาเรา อย่าหันหน้าออก หันหน้าออกเดี๋ยวตังออกนะคะ หันหน้าเข้า <laughs> หันหน้าเข้ามานะคะ เห็นไหม ไม่ว่าเราจะเอามือไว้แบบนี้ หัวเขาก็หันมาหาเรา เรายกมือขึ้นมาหัวเขาก็หันมาหาเรานะคะ ให้แล้วบอกเขา น้องเป๋าตุง น้องเป๋าตุง ต่อเต่าเป๋าตุงนะคะ น้องเป๋าตุงเป๋าทองของแม่ลูก พาเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาหาแม่เยอะๆ พาเงินก้อนใหญ่เข้ามาหาแม่เยอะๆ ขอบคุณขอบคุณนี่ น้องเต่าทอง อุ๊ย วงนี้ก็น่าเก็บเนาะ เข้ากับนิ้วฉันพอดีเลยอะ เราจะขายดีไหมวะ เดี๋ยวนะ อืม งานกลไกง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 กกไม่ได้ทำง่ายนะเธอ นี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเป็นฉันฉันก็ซื้ออ่ะ อืม นี่ค่ะ ได้ยินไหม <laughs> อุ๊ย เข้ากับนิ้วเราพอดีเลยอ่ะ เออ ไซส์ได้เลยนะ ใส่ไซส์ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ประมาณนี้ อุ๊ย สวย สวยค่ะสาว นี่ หันหน้าเข้าหาเรานะ จำไว้นะ บอกแล้วนะ อ่ะ วงที่ยี่สิบ <coughs> ถ้าวันนี้ไม่มีคนโอน ฉันจะ ฉันจะไม่ขาย ฉันจะเก็บไว้เองนะคะ <laughs> โอเค เพื่อนๆส่งไลน์มาเลย ครบแล้วค่ะ ครบแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้วงไหนแหละที่มันจะรหัส รหัสมันจะไม่ถูกอ่ะ มีอยู่วง มี มีอยู่หลายวงแหละที่รหัสมันไม่ถูก เพราะว่าลืมใส่รหัสไปตัวหนึ่ง มันเลยรันแบบ รันกระเดิดขึ้นมานะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูเอาว่าเพื่อนๆ เอฟ วงไหนไป <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ใครที่ เอฟ ก็รอประมาณ สิบห้า วันบวกลบนะ เดี๋ยวจะส่งช่างทำไซส์ให้ แล้วก็ส่งไปที่บ้านคุณเลย ส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะคะ สินค้าบริการค่ะ เดี๋ยวมีอะไรสวยๆนะคะ ปรินมีหินเป็นสร้อยข้อมือนะคะ ที่อยากจะเปิดกรุเหมือนกัน เพราะว่าเป็นหินที่ปรินเก็บเอาไว้เองแล้วไม่ได้ใส่ หรือว่าใส่แค่ สองสาม ครั้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะ เพราะว่าเก็บไว้มันก็เยอะนะคะ ไม่ได้ใส่ ใส่อยู่ไม่กี่เส้น <laughs> ใส่อยู่แบบที่เราชอบนะคะ บางอันก็ชอบเก็บไว้ก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมีอยู่นะ เดี๋ยวจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ เพื่อไปแบ่งๆกันใส่เนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูพวกเทปเรื่องหินนะคะ จะได้เข้าใจศาสตร์ของพลังงานแบบลึกซึ้งเลยนะคะ ไม่ต้องมาดูวันเดือนปีเกิดนะคะ เอ่อ คุณคะไปดูในไลฟ์มาดิฉันเกิดวันพุธกลางคืนใส่ไหมทองได้ไหม ถ้าคุณใส่ทองได้คุณก็ใส่ไหมทองได้ แค่นั้นแหละ อืม ทองมันสีอะไรล่ะ ฮะ ทองมันสีอะไร ก็ใส่ได้หมดแหละ <laughs> นะคะ เออ เคยรับหินน้องเต่าจากคุณปรินมาสองตัว หันหน้าออกบ้านตลอดมารู้วันนี้ อ้าวพี่นุช <laughs> พี่นุชทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ อยู่กันมาตั้งนาน ปรินจำได้ว่าปรินก็บอกตลอดนะ ตอนนั้นที่เราแบ่งปันเต่าไคยานาย เออ เต่ายูนาไคนะคะ เต่ายูนาไค ใช่ไหมคะ เต่าอาเกต เราบอกแล้วนะ หันหน้าเข้าบ้าน หันหน้าเข้าบ้าน หันหน้าเข้าหาตัวเรา นะคะ เพราะว่าเต่าเป็นสัญลักษณ์ของการนำโชคดีเข้ามา อย่าเอาโชคดีออกไป เอาเข้ามา <laughs> แต่ถ้าเกิดเป็นไก่อย่างเงี้ย เป็นไก่อะ เป็นไก่ก็คือต้องออกไปหากินใช่ไหม ก็ให้มันหันหน้าออกไปข้างนอก ไปคุ้ยเขี่ยไปกินข้างนอกอย่างนี้ อืม มันมีวิธีของมันอยู่นะคะ แต่เพื่อนๆลองดูไม่เป็นไร ลองดู เราอาจจะค้นพบวิธีของเราก็ได้ เอ้ย น้องปรินพี่หันหน้าออก มันได้เงินเยอะกว่าเดิม อ้าว ก็โอเค ก็โอเค นะคะ อ่า ขอบคุณพี่ปัทมาค่ะ หินที่รับจากคุณปรินเยี่ยมมาก ขอบคุณนะคะ โอเค ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสพบกันในครั้งต่อไปนะคะ ยินดีมากๆที่ได้มาพบกัน แล้วก็ขอให้ได้รับพลังดีๆจากหินและคริสตัลนะคะ ไปปรับสนามพลังงานตัวเองให้จูนเข้ากับพลังธรรมชาติ หินและคริสตัลเนี่ยมันมีความเชื่อนะคะว่าเป็นของขวัญจากต่างมิติ เป็นของขวัญจากอารยธรรมโบราณที่ทิ้งไว้ให้ ไม่ว่าจะมาจากอาณาจักรของแอตแลนติสนะคะ อาณาจักรของลิมูเรีย หรือว่าจะเป็นเหล่าพวกชาวมูต่างๆนะคะ ที่เขา เอ่อ เก็บสะสมองค์ความรู้ไว้ในหินและคริสตัล ฉะนั้น คนที่มีเชื้อสายสัมพันธ์เนี่ย เขาเหมือนมีพันธสัญญา พวกเราถึงเป็นพวกที่ชอบหินและคริสตัล เพราะเรารู้ว่ามันคือสิ่งที่ อาจจะเป็นตัวเราในอดีตอะที่เราอยู่ในอาณาจักรเหล่านั้นน่ะ บันทึก องค์ความรู้หรือพลังงานเอาไว้เราก็เลยมาตามเก็บนะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์พ่อแม่เราที่เขาอยากจะสื่อสารโดยใช้สสารด้วยการเป็นหินธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวเชื่อมต่อกับเรานะคะ ดังนั้นเราก็ต้องปรับฐานจิตให้มันอยู่ใน status พลังงานย่านความถี่อะที่มันจูนได้ด้วยก็ใช้ฐานจิตมนุษย์มงคลนะคะ รักเมตตาอภัย ยินดีอวยชัยและสำนึกรู้คุณนะคะ แล้วเราจะเชื่อมต่อกับพลังพวกนี้ได้ดีขึ้นนะ โอเค ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่จุฑามาศนะคะ รับหินจากแม่พลังดีทุกเส้นทุกชิ้น ขอบคุณค่ะ เราโปรแกรมพลังให้ก่อนส่งทุกชิ้นนะคะ เมื่อกี้ลังเลแต่โดนคยาไนเรียกไปหนึ่งวง <laughs> จัดไปค่ะน้องพลอยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวถ้าถ้าไม่มีอะไรกี่โมงแล้ว จะเที่ยงแล้ว อยากมาไลฟ์เรื่องอื่นๆเหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้าว่างจะมา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย